รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการ รู้จริงป่ะ
รู้จริงเปล่า
รู้จริงป่ะ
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 รู้จริงป่ะ รู้จริงป่ะ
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 รู้จริงเปล่า
โอ้ยทำไมมันแห้งแล้งอย่างนี้ นี่มันในคลองนะเนี่ยพระเจ้าไม่ใช่สนามฟุตบอลน้ำก็ไม่มีช่วยโอ้
วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชม ไปตามหาความจริงเกี่ยวกับวิธีการประหยัดน้ำที่ถูกต้องกันค่ะ ปัจจุบันสถานการณ์ขาดแคลนน้ำกำลังได้รับผลกระทบในทุกภาคส่วนกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเราจะใช้น้ำอย่างไรให้ประหยัดและคุ้มค่าที่สุด เดี๋ยวเราไปถามชาวศูนย์การแพทย์กันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีวิธีการประหยัดน้ำอย่างไร
ปิดน้ำในขณะแปรงฟันค่ะ
ไม่ทิ้งขยะลงในชักโครกค่ะ
ใส่ขวดพลาสติกที่มีน้ำลงในถังชักโครกค่ะ
อาบน้ำโดยการใช้ฝักบัวแทนการใช้ขันตักอาบครับ
ใช้ฝักบัวรดน้ำต้นไม้แทนการใช้สายยางนะคะ
แล้ววิธีการประหยัดน้ำที่ถูกต้องเขาทำกันยังไงนะ ดิฉันจึงไปสอบถามจากคุณจีรพงษ์พุ่มสุวรรณหัวหน้างานซ่อมบำรุงศูนย์การแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒว่าวิธีการประหยัดน้ำที่ถูกต้องควรทำอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
คือกิจกรรมของการล้างมือกับกิจกรรมของการทำความสะอาดพื้นนะครับในกิจกรรมของการล้างมือเนี่ยก็คือเราก็ต้องพิจารณาเรื่องของการใช้สบู่หรือน้ำยาเหลวในการล้างมือนะครับควรจะใช้ลักษณะที่มีความเข้มข้นอ่อนเพื่อจะให้สามารถล้างทำความสะอาดออกได้ง่ายครับเพราะว่าในการเปิดน้ำเนี่ยจากก๊อกเนี่ย1 นาทีเราจะเสียน้ำประมาณ9 ลิตรนะครับ ส่วนในการทำความสะอาดพื้นนะครับก็คือให้ใช้ไม้ม็อบแล้วก็ถังเพราะเอาน้ำบรรจุถังเนี่ยจะทำให้เราใช้น้ำในปริมาณที่น้อยกว่าการใช้น้ำจากการฉีด
แล้วในแต่ละวันโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันตอนนี้ต่อเดือนนะครับเราใช้ 140,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นเงินก็ตกประมาณ300,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยเราจะใช้เงินถึง3.5 ล้านเลยนะครับในการใช้น้ำใน1 ปีของเราซึ่งปริมาณค่าน้ำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
แล้วการอาบน้ำโดยใช้ฝักบัวหรือขันตักอาบแบบไหนสิ้นเปลืองน้ำน้อยที่สุดคะ
การใช้น้ำจากฝักบัวนะครับจะใช้ปริมาณน้ำอยู่ที่ 5-7 ลิตรนะครับต่อนาทีส่วนถ้าเป็นของขันตักนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ถึง 18 ลิตรต่อนาทีครับ จะเห็นว่าการใช้ฝักบัวเนี่ยจะประหยัดมากกว่าการใช้น้ำแบบตักอาบนะครับ
และดิฉันก็มีวิธีการประหยัดน้ำที่ถูกต้องจากคุณสุพรเฉลียวบุญ ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาค สาขาบ้านนาจังหวัดนครนายก มาฝากกันด้วยค่ะ ควรสำรวจระบบประปาภายในบ้านอยู่เสมอ เช่น ตรวจก๊อกน้ำ เส้นท่อและสุขภัณฑ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี ไม่มีการรั่วไหล เมื่อโกนหนวดแล้วควรล้างมีดโกนหนวดโดยการจุ่มล้างในแก้ว จะประหยัดกว่าล้างโดยตรงจากก๊อกน้ำ ในขณะที่แปรงฟันและล้างหน้าควรปิดน้ำทุกครั้ง ยังมีอีกหลากหลายวิธีเลยนะคะ ที่เราจะช่วยกันประหยัดน้ำ และดิฉันก็ได้ไปสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เกี่ยวกับการประหยัดน้ำที่อยากจะฝากถึงทุกท่านค่ะ
ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ ขาดน้ำไปทุกพื้นที่นะคะรวมทั้งศูนย์การแพทย์ของเราด้วย จะเห็นว่าคลองหน้าโรงพยาบาลเนี่ยแห้งไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์การแพทย์หรือตึกคณะแพทย์รวมทั้งที่บ้านของท่านเองด้วยค่ะ
ทรัพยากรน้ำมีวันหมดไป เราทุกคนควรใช้น้ำทุกหยดอย่างรู้คุณค่านะคะ และไม่เพียงแต่เราจะช่วยกันประหยัดน้ำเพียงอย่างเดียว เราควรช่วยกันประหยัดทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ กันด้วยค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ และกลับมาพบกับรายการรู้จริงป่ะได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ